เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้มาเจอกับน้องจ๊ะจ๋าในช่อง J CAR D กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ อาณาจักรขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี วันนี้นะคะจ๊ะจ๋ารวมนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ มาให้ชมว่าตอนนี้มีอัปเดตสต็อกแล้วก็มีหน้าไหนเข้ามาใหม่บ้างนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะทยอยอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าท่านเก่าหรือท่านใหม่เนาะแต่วันนี้นะคะที่จะเลือกมาอัปเดตเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือรถเนี่ยเจ็ดที่นั่งปล่อยไปเยอะมากนะคะก็เติมเข้ามาเรื่อยๆนะคะมีหน้าใหม่หลายคันนะคะดูดีๆสังเกตทะเบียนดีๆถ้าใครติดตามจ๊ะจ๋าอยู่เนี่ยจะพยายามอัปเดตแล้วก็มารีวิวให้ไวที่สุดแล้วก็ให้เร็วที่สุดเพื่อตอบโจทย์การนะคะตลาดของลูกค้าแล้วก็ของจ๊ะจ๋าเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าเลยว่ารถเกรด A ของเพชรยนต์เนี่ยสวยยังไงนะคะบอกเลยว่าราคาเนี่ยนะคะทุกคนอาจจะมองว่าเพชรยนต์ตั้งขายราคาแพงแต่ว่าลูกค้าดูสภาพรถของเราก่อนนะคะเราไม่ได้ขายรถเกรด B เกรด C นะคะเราขายรถเกรด A เท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยต้องสอดคล้องกับเรียกราคาราคาต้องสมเหตุสมผลกับสภาพนะคะมาวันนี้เริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะคะกับเจ็ดที่นั่งนะคะของ Toyota Fortuner นะคะคันนี้นะได้สีดำล็อตนี้สีดำมาเยอะเลย สี่ห้า คันเลยสีขาวเนี่ยหายากจริงๆนะสีขาวมาปุ๊บไม่ถึงสองวันเลยไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเอาใจคนอยากได้สีดำกันบ้าง คันนี้เนี่ยมาในปี สองพันสิบเก้า นะคะปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรราคาเราตั้งขายอยู่เพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถเนี่ยดูเลยเลยนะคะสภาพเนี่ยสวยสอดคล้องกับตัวจริงแน่นอนนะคะเพราะว่าน้องก็จะรีวิวกล้องสดนะคะท่านผู้ชมนะคะตัวนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสภาพรถเดิมแม็กเดิมนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะสภาพสวยมากๆนะคะรับประกัน warranty รถที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูทุกคันเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนแล้วมีเล่มทุกคันนะคะท่านผู้ชมนะคะเหมาะเลยนะคะใครที่ตามหาสีดำอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะอ่าน้องจ๊ะจ๋าจะชอบแพนกล้องให้ดูมุม สี่สิบห้า องศานะคะคือหนึ่งได้ดูสีรถสองได้ดูเหลี่ยมสันตัวรถคมๆนะคะไอเรื่องโครงสร้างเราเดิมอยู่แล้วแต่ให้ดูความสวยว่ามันสวยยังไงปะไปดูภายในคันนี้กันน้องจ๊ะจ๋าจะให้ดูภายในคร่าวๆนะเพราะว่ารถมันเยอะนี่นะคะเนี่ยภายในจะเป็นสีน้ำตาลดิสสีล้ออ่าเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะสภาพตัวเบาะเนี่ยต้องไม่ช้ำนะคะเบาะไม่มีขาดเลยนะคะได้ปี สิบเก้า ตัวรถสวยๆสดๆนะคะ หลังคานะคะหรือว่าห้องผู้โดยสารนะคะทั้งคนขับแล้วก็ห้องแถวกลางแถวที่สามเนี่ย สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ รายละเอียดรอบคันเนี่ยเดิมๆ ถ้าคุณลูกค้าเห็นน้องกระจ๋าแพนกล้องแล้วนะคะ หรือน้องกระจ๋าพูดไวเกินไป แต่ถูกใจคันนี้รบกวนให้แคปทะเบียนนะคะ รบกวนแคปทะเบียนแล้วก็ทักหาน้องกระจ๋าหรือโทรหาน้องกระจ๋าแล้วก็บอกเลยว่าน้องกระจ๋ารถคันนี้ติดจองไปท่านหรือยังทะเบียนนั้นทะเบียนนี้นะคะ แจ้งจ้าจ๋ามาได้เลย หรือว่าถ้าคันนี้มันติดจองไปแล้วน้องกระจ๋าก็มีคันอื่นที่แนะนำนะคะ ต่อมานะคะสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นคู่แข่งของเขาเนาะจะเป็นตัว isuzu Mu X โฉม All New ปี สองพันยี่สิบ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมอ่าปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ขออภัย คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทค่ะ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะคะ คันนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ ไม่อ่าไม่เท่าไหร่นะ ไม่ห้าหมื่นใช่ไหมอ่าไม่ห้าหมื่นนะได้ปี สองพันยี่สิบสอง warranty ศูนย์เหลือหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร สามจุดศูนย์ Ultimate ขับสองค่ะ สีดำคันนี้นะคะ สภาพก็สวยไม่ต่างจากป้ายแดง ราคานะคะถูกกว่าป้ายแดงนะคะ ความความขาดทุนเนี่ยน้อยกว่าอยู่แล้วค่ะ ลูกค้านะ แล้วก็ไมล์มันน้อยนะคะ แล้วเป็นรถที่เดิมๆนะคะ เอามาให้ลูกค้าเปรียบเทียบดูระหว่างจะไปเอาป้ายแดง จะดาวหรือฟรีดาวน้องก็จ๋าทำให้ได้หมดเลยนะคะ ขอเพียงรายได้ชัดเจน สองเท่าของค่างวดนะ สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้ สวยนะคะ รถบ้านด้วย คันนี้รถบ้าน ภายในนะคะ ตัว Ultimate เขาให้มาครบอยู่แล้วเรื่องฟังก์ชัน เบาะ Coolmax นะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ กล้องหน้ากล้องหลังมอง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัย Multifunction Cruise Control Paddle Shift ตัวกระจกไอตัวปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ตามระยะตามแรงฝนนะคะ ตามตามฝนแรงหรือช้านะคะ นี่นี่ความใหม่นะคะลดราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นนะคะ กับสภาพเปิดมากลิ่นใหม่หอมยังอยู่อยู่เลยนะคะ ตรงนี้ก็คุ้มค่าแล้วนะคะ กับที่ลูกค้าจะควักเงินในกระเป๋าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์วันนี้น้องจ้าจ๋าเอามาเสิร์ฟแล้วนะคะ อยากจะดูรีวิวรอบคันรายคันนะคะ แบบแบบลึกนะคะ ดูทุกซอกทุกมุมน้องจ้าจ๋าก็มีนะคะ จะพยายามถอดแต่ละคันมารีวิวให้ชมนะคะ กับ มิว เอ็กซ์ สวยๆนะคะ เอฟ ซี นะอ่ะแล้วก็คันต่อมานะคะ มีเยอะนะคะ เอฟ ซี มีเยอะวันนี้ครึ่งชั่วโมงก็ไม่เสร็จแน่นอน เพราะว่ายังมีแถวหลังอีกนะคะ ยังมีแถวหลังอีกนะคะอ่ะน้องจ้าจ๋าเอาสีดำมาให้แล้วนะคะ น้องจ้าจ๋าขอแจ้งเลยว่าสีดำเนี่ยมีให้เลือกสี่คัน แต่ว่าถ้าใครมาไวก่อนมีสิทธิ์เลือกไมล์น้อยกว่านะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคะ ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้ สองจุดสี่ ขับสอง เหมือนกัน สองจุดสี่ ขับสอง เหมือนกันนะคะ ลูกค้าดูจากสภาพตัวรถได้เลย ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แคปทะเบียนได้เลยนะคะ แคปทะเบียนได้เลย แล้วก็จำทะเบียนไว้ แล้วก็ทักหาน้องจ้าจ๋า แล้วก็จะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดนะคะข้อมูลในการผ่อนนะคะให้ดูคันนี้ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่จ้าจ๋านะคะจ้าจ๋าบอกเลยว่าถ้าฟรีดาวน์ผ่อนที่มา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะในกรณีที่ลูกค้าฟรีดาวน์หรือถ้าอยากซื้อสดน้องจ้าจ๋าก็ยินดีนะคะแนะนำให้นะคะอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันคร่าวๆกันเลยนะคะลูกค้าน้องจ้าจ๋าบอกเลยนะว่าใครที่ได้ขับ Fortuner แล้วจะหลงรักนะถ้าใครที่ชอบอ่ะพี่คุกกี้ของเราเนี่ยดูได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนขับทางไกลไม่เมื่อยนะแล้วก็ไม่ได้ประหยัดน้ำมันอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะและที่สำคัญนะคะได้ตัวรถสวยๆเกรด A ไปเลยนะคะเสียงปิดประตูเนี่ยไม่มีตกนะคะลูกค้าจ๋าอ่าคุณพี่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าอ่าคนไหนที่มองหารถเจ็ดที่นั่งสวยๆเนี่ยนึกถึงจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะกับเจ้าแม่รถเจ็ดที่นั่งหรือว่าเจ้าแม่กระบะเนี่ยนะคะน้องก็จ๋ายินดีตอบคำถามลูกค้าได้ทุกคำถามแน่นอนนะผ่านไปนะคะคันนี้เดี๋ยวน้องก็จ๋าจะพาไปดูคันต่อไปเลยนะคะกับพี่ MU-X คันสีขาวดูสีดำแล้วก็ต้องดูคันสีขาวนะ MU-X ตัวนี้เนี่ยจ้าจ๋ามีให้เลือกถึงสามสีเลยสีขาวมุกเนี่ยนะคะแล้วก็สีดำแล้วก็สีบรอนเงินนะคะจ้าจ๋ามีทั้ง สามจุดศูนย์ Ultimate หนึ่งจุดเก้า Elegant หรือว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate จ้าจ๋ามีให้เลือกเยอะเลยแล้วข้อดีของซื้อรถมือสองนะคะลูกค้าถ้าเป็นตัวใหม่ขนาดนี้เนี่ย หนึ่งเลยลูกค้าไม่ต้องไปเสียค่าทำสีขาวมุกเพิ่มตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเสียค่าทำสีเพิ่มนะจ๊ะถ้าเป็นสีนิวอ่าถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยถ้าออกจากป้ายแดงนะเพราะว่าเราต้องเป็นสีพิเศษนะคะเหมือนที่เราเรารู้ๆกันอยู่นะคันนี้เนี่ยเป็น สามจุดศูนย์ Ultimate ขับสองนะคะได้ปี สองพัน เท่าไหร่เอ่ยรถเยอะนะจ๊ะจำไม่หมดจริงๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะไมล์ สี่หมื่นแปดพัน ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่าถ้าใครเห็นตัวรถสภาพสวยๆแล้วสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็แคปทะเบียนให้น้องจ้าจ๋าดูแลได้เลย นะคะนี่ฟังก์ชันก็ให้เยอะนะคะทั้ง body เดิมๆทั้งเหลี่ยมสันฝากระโปรง body ภายนอกภายในเนี่ยสวยน่าสนใจทั้งหมดเลยนะคะออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะน้องจ้าจ๋าขอเพียงไม่ติดแบ็คลิสต์แล้วก็ขอให้อาชีพชัดเจนอาชีพ ข้าราชการนะคะหรือว่าเป็นข้าราชการเกษียณนะคะบำนาญนะอยากได้รถขับแล้วกลัวอายุเกินลองโทรปรึกษาจ้าจ๋าก่อนได้นะหรือว่าพี่ไม่มีอาชีพแต่พี่มีเครดิตพี่จะพอไปได้ไหมอ่าพี่มีงบดาวบางส่วนหรือว่าพี่ไม่อยากใช้งบดาวเลยลองปรึกษาจ้าจ๋าได้นะคะน้องก็จ๋ายินดีแนะนำแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาช่วยลูกค้าอย่างความเต็มใจเลยนะคะแนะนำได้เลยนะคะแนะนำจริงๆนะคะนี่ตัวรถสวยนะคะเอาไปใช้งานยาวๆยังไงก็คุ้มนะคะขาดทุนน้อยกว่านะคะดอกเบี้ยก็สามารถชนป้ายแดงได้ดอกเบี้ยหนูก็ไม่ได้ว่าแพงนะ ถ้าลูกค้าจะไม่มีเครดิตหรือว่ามีเครดิตเนี่ยก็สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ถ้ายอดจัด แปดแสน บาทขึ้นไปนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะที่อเนกประสงค์เนาะ หลายครอบครัวก็สนใจนะคะบางครอบครัวก็มีรถ เก๋งแล้วมีรถกระบะแล้วนะคะแต่ยังไม่มีเจ็ดที่นั่งเลยพี่อยากได้รถเพิ่มหรือว่าจะเอามา turn น้องจ้าจ๋าก็ยินดีนะคะทำได้ให้ทุกเงื่อนไขแหละนะคะขอเพียงมาปรึกษาน้องจ้าจ๋าแล้วก็ยอมรับกับเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะได้แค่นั้นเองแต่เรื่องคุณภาพรถของน้องจ้าจ๋าเนี่ย warranty ว่าได้รถสวยจริงๆนะคะอันนี้คือถ้าจะซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะราคาหลักล้านเนี่ยก็ต้องเลือกซื้อบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็เขาให้ warranty กับลูกค้าจริงๆลูกค้าซื้อไปจะได้สบายใจนะคะในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยกังวลเรื่องการซื้อรถมือสองนะคะบอกเลยบริษัทเพชรยนต์เนี่ยได้อันดับหนึ่งแล้วนะคะในการ warranty คัดรถเกรด A นะคะของธนาคาร ที ที บี นะคะตรงนี้ อันดับหนึ่งในประเทศเลยนะคะเพิ่งได้รับรางวัลมาสองวันที่แล้วนี่เองนะคะมามาถึงสีบรอนซ์เงินกันบ้างนะคะสีบรอนซ์เงินนะคะใครชอบสีบรอนซ์เงินน้องก็จ๋าก็มีให้เลือกนะคะคันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะตัว Ultimate ขับสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ราคาไม่ถึงล้านค่ะคันนี้ราคาไม่ถึงล้านราคาเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะตัวรถสวยน้องก็จ๋ามีให้เลือกหลายตัวเลือกขนาดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องออปชั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องบอดี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริการต่างๆนะคะครบหมดเลยครบหมดจริงๆค่ะลูกค้านะสวยนะสวยก็คือทั้งกว้างนะคะทั้ง ใหญ่ <laughs> ทั้งใหม่ทั้งสวยโอ้ยครบคันเลยนะคะอ่านะเนี่ยสวยตัวรถสวยๆบอดี้เดิมๆนะ นะดูยังไงก็ดูใหม่นะคะรถของเราจอดในร่มมีแม่บ้านเช็ดดูแลรักษาทำความสะอาดตลอดเวลานะ อยากได้รถแต่กลัวเซลล์หลอกแต่กลัวบริษัทไม่มีความน่าเชื่อถือลองเปิดใจให้น้องจ๊ะจ๋าดูนะคะรับรองไม่ผิดหวังจริงๆนะคะรับรองไม่ผิดหวังจริงๆนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีช่วยเหลือและแนะนำนะ เอฟ ซี นะคะอ่ะนี่ดูได้เลยนะคะวันนี้น้องจ๊ะจ๋ามาอัปเดตสต็อกแล้วก็ให้ดูภายนอกภายในคร่าวๆนะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะถอดรีวิวอ่ะนะคะเดี๋ยวให้ดูทีละคันทีละคันนะคะขอให้กดติดตามจ๊ะจ๋าไว้นะคะถ้าชอบแล้วก็ราคานะคะที่มันสมเหตุสมผลแล้วก็ลูกค้าไม่ได้ซีเรียสนะคะเรื่องอ่ารถมือสองเนี่ยนะคะเพราะว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะมันถึงเป็นรถมือสองนะคะแต่ถามหาความคุ้มค่าแล้วก็การประหยัดเนี่ยมันก็ประหยัดกว่าอยู่แล้วค่ะ เอฟ ซี ประหยัดกว่าอยู่แล้วนะคะยิ่งซื้อสดนะยิ่งคุ้มนะคะหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มเหมือนกันถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะน้องก็จ๋ายินดีนะคะให้คำแนะนำจริงๆมาคันต่อมาค่ะสีดำอีกแล้วพี่คุกกี้ โหยสีดำทำไมมันดูเข้มมันดูหล่อทำไมมันดูแบบน่าใช้อย่างนี้หนูจะบอกเลยว่ามันบางทีมันก็รอเจ้าของเนาะบางทีรถเขาก็เลือกเจ้าของของเขานะจริงๆนะคะลูกค้าจ๊ะจ๋ามีประสบการณ์ขายมาห้าปีเนี่ยนะคะในกรณีที่รถบางคันเนี่ยจองแล้วจองอีกเพราะว่ารถสวยจริงๆเลยทำไมไม่ไปสักทีจองแล้วจองอีกหลุดจอง สามสี่ รอบนะคะสุดท้าย เจ้าของเขามานะคะเจ้าของเขาเลือกเจ้าของจริงๆบางทีเขามาปุ๊บนะคะจัดไฟแนนซ์สองชั่วโมงจบได้ไปเลยก็มีนะคะทั้งที่รถสวยมากไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะบางทีก็ติดโน่นติดนี่นะคะ ลูกค้าทำไมจองแล้วไม่ไปสักทีพอจะเจอเจ้าของจริงๆก็แปดนาทีผ่านนะคะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะเนี่ยสังเกตได้เลยนะคะรถมือสองเขาจะมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคันเนี่ยนะคะเขาจะมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะถึงจะสเปคเดียวกันถึงจะไม่เท่ากันถึงปีเดียวกันเนี่ยบางทีเสน่ห์แต่ละคันเนี่ยมันต่างกันจริงๆนะคะลูกค้าอ่าอันนี้พูดเรื่องจริงเลยเห็นไหมน้องจ๋ารีวิวมาคันดำแต่ละคันมาทำไมรู้สึกว่าเอ๊ะมองคันนี้ทำไมมันถูกชะตาถูกโฉลกนะอันนี้แล้วแต่เซนส์แต่ละคนเลยนะน้องกระจ๋าบอกเลยนะแล้วแต่เซนส์นะอ่าน้องลูกค้าน้องกระจ๋าส่วนใหญ่ก็ซื้อรถไม่เห็นรถเลยนะคะถ้ามาในช่องนี้เนี่ย นะคะบอกว่าติดตามมานานและเพชรยนต์แต่ไม่เห็นช่องน้องกระจ๋านะคะก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะในการรีวิวหรือว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพรถหลายๆอย่างนะคะซึ่งน้องกระจ๋าก็ยินดีบริการนะคะให้ลูกค้าทุกเงื่อนไขจริงๆนะนี่โอ้ยตัวนี้เป็น สองจุดแปด ขับสี่นะคะ Sigma โฟร์นะนี่ราคาไม่ถึงล้านนะคันนี้ราคาไม่ถึงล้านเลยค่ะลูกค้าเห็นไหมมันจะมีเสน่ห์ทั้งที่แบบสีเดียวกันปีเดียวกันนะราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรุ่นนี้นะได้ปี สิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเมตรหลุดจองเหมือนที่น้องจ๋าบอกเลยหลุดจองนะคันนี้จองตั้งแต่เข้ามาเลยเพราะว่าลูกค้ามาเห็นแล้วตัวรถสวยบอดี้เดิมแล้วได้ สองจุดแปด ขับสี่ โฟร์ wheel ด้วยนะคะแต่ลูกค้าก็หลุดเรียบร้อยนี่นะคะ จะเชื่อจ๋าหรือยังว่าข้อมูลที่จ๋าพูดไปทุกอย่างคือเรื่องจริงนะคะน้องจ๋าไม่ได้เฟคข้อมูลหรือว่าไม่ได้พูดขึ้นมาเองลอยๆแน่นอนนะคะทุกอย่างคือเรื่องจริงทั้งหมดจากประสบการณ์จริงขายจริงนะคะตรงนี้อ่ะถ้าสนใจคันนี้นะคะปี สิบเก้า นะ สองจุดแปด นะคะ Sigma โฟร์ นะคะนี่ทะเบียน ห้าสามแปดหนึ่ง นะคะอุ๊ยบางคนอาจจะมองเฮ้ย มองหาพอดีเลยคันนี้ทะเบียนเดียวกันกับรถบ้านของที่เราขับอยู่เลยนะบางทีมันก็เป็นเนื้อคู่ก็เป็นได้นะคะอ่ะนี่นะคะผ่านไปแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูคันสีบรอนเงินอีกหนึ่งคันนี่ยังไม่ครึ่งหนึ่งเลยนะ ยังไม่ครึ่งหนึ่งเลยนะคะลูกค้าดูเพลินๆนะคะดูเพลินๆดูเป็นเพื่อนกับจ๊ะจ๋าไปก่อนนะคะถ้าชอบสิ่งที่จ้องจ๋ารีวิวก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามไว้ด้วยนะอ่ะส่วนคันนี้นะคะก็จะเป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate สีบรอนเงินคันนี้เนี่ยได้ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะคะคุณลูกค้านะคะไม่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรปี ยี่สิบสอง ทะเบียน แปดสี่หนึ่งหนึ่ง นะคะตัวนี้ก็สวยเอาเรื่องเหมือนกันนะสวยเอาเรื่องเหมือนกันนี่คันนี้นะคะไม่มีใครยอมใครเลยนะคะรถแต่ละคันสวยๆทุกคันเลยค่ะลูกค้านี่คือรถมือสองนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นรถป้ายแดงนะคะลูกค้าเราเป็นรถมือสองคัดเกรดคัดคุณภาพพรีเมียมนะคะขอย้ำนะคะรถทุกคันลูกค้าได้ไปได้รถเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน นี่สวยนะคะไม่มีตำหนิเลยแม้กระทั่งลักยิ้มเนี่ยนะคะที่น้องจ๋ารีวิวเนี่ยหรือแพนกล้องให้ดูไม่เห็นลักยิ้มสักคันเลย นี่ภายในก็สวยสดเหมือนกันงดงาม นะขนาดแสงไม่มีขนาดแสงไม่มีนะคะท่านผู้ชมเนี่ยขนาดแสงไม่มีนะ เออนี่ภายในสวยนะคะ ไฟบ้านเนี่ยตัวไฟบ้านเนี่ยตัวไอ้ Fortuner เขาให้มาแค่หนึ่งร้อย ยี่สิบปะอันนี้ให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เลย นะคะนี่ ว้าวสวยๆเลยนะคะด้านหลังก็เท่ด้านหลังก็สวยนะคะก็ถือว่าตัวเลือกเยอะที่สุดแล้วนะคะสำหรับเพชรยนต์ของเรานะอ่าก็ผ่านไปนะคะคันนี้ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทไม่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะได้ปี สองพันยี่สิบสอง สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะถ้าฟังน้องจ๊ะจ๋าไม่ทันถ้าเร็วเกินไปก็แคปทะเบียนแล้วก็กดเบอร์โทรหาน้องจ๊ะจ๋าสายตรงได้เลยนะเบอร์โทรน้องจ๊ะจ๋าให้อยู่ที่ใต้คลิปนะคะแท็บสีฟ้าๆเลย มามาถึงตัวราคาถูกๆกันบ้างนะคะถูกน้องจ๊ะจ๋าก็มีให้นะเนี่ยคันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวนะคะเอ่อ หนึ่งจุดเก้า Dionic นะคะปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดเก้า Dionic ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะปลดระวางประวัติศูนย์นะคะคันนี้ใครที่ชอบสีแดงสีที่โดดเด่นสีที่ อ่าไม่ซ้ำใครนะคะคนไม่ค่อยนิยมแต่ว่าชอบสีนี้นะคะเพราะมันเด่นดีแล้วก็ทะเบียน เจ็ดสองเจ็ดหก สวยด้วยราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ถ้าใครสนใจตามหาติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวบอกเลขไมล์นะ คันนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะเช็คประวัติศูนย์ได้เลยรถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะได้ไฟโปรเจคเตอร์ไฟ ตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงหรือว่าเคปนะคะ body เดิมๆเนี่ยนะคะสีเดิมเนี่ยสวยแน่นอนนะคะดูจากในกล้องยังสวยนะคะตัวจริงสวยกว่าในกล้องอีกนะคะท่านผู้ชมล้อแม็กลายสี สีเงินตัดกับสีดำนะคะคิ้วซุ้มล้อสีดำนะคะแล้วก็ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ body สวยเดิมแล้วก็ภายในเป็นสีดำนะคะใครที่แบบว่ามองหาเจ็ดที่นั่งแล้วงบน้อยหน่อย อยากผ่อนสักหมื่นสามหมื่นสี่นะคะก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะโฉมนี้นะคะโฉมนี้เริ่มขายดีแล้วนะคะตอนนี้นะคะยิ่งโฉมปี สิบห้า สิบหก นะบอกเลยมาไม่ข้ามวันติดจองนะคะเพราะว่าราคามันดีแล้วก็สภาพสวยนะคะใครที่เล็งรถที่เพชรยนต์ไว้อยู่นะรีบตัดสินใจนะคะรีบตัดสินใจเพราะว่ารถมาไวไปไวนะคะสีแดงเนี่ยมาสองคันอีกหนึ่งคันติดจองแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะเนี่ยอ่ะคันนี้เนี่ยใครชอบอยู่นะคะติดตามน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อยู่นะคะเอาไปใช้งานได้เลยสวยๆนะคะรถแต่ละคันเช็คให้หมดแล้วนะคะตรวจสอบสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการให้ทุกคันนะคะแคปทะเบียนไว้เลยค่ะคันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะส่วนคันไหนติดจองแล้วน้องจ๊ะจ๋าจะผ่านไปเลยนะคะโดยเฉพาะคันนี้เห็นไหมสีแดงคันนี้ติดจองไปแล้วนะคะตัวเดียวกันนะคะสีนี้ก็ติดจองไปแล้วนะคะเนี่ยสีเทาดำนะคะอันนี้ก็ติดจองแล้วแล้วก็เราจะข้ามมาเป็นคันนี้เลย คันนี้เนี่ยนะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัว หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นี่ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะคะแต่ดูภายนอกแล้วนะคะมันต่างอะไรกันกับตัว Dionic เมื่อกี้นะคะต่างกันแค่ไม่มีคิ้วซุ้มล้อแล้วก็ตัว Navigator เท่านั้นเองนะคะแต่ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะต่างแค่ไม่มีคิ้วซุ้มล้อแม้กระทั่งลายแม็กยังเหมือนกันเลยค่ะลูกค้านะเนี่ยใครบอกว่าเออมันแค่คิ้วซุ้มล้อมันไปติดเองเพิ่มได้นะคะโอ้ยเสียดายคันนี้ล็อกนะคะเดี๋ยวแต่ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวแคปทะเบียนก็ได้ แคปทะเบียนนะคะ แคปทะเบียนนะแปดเจ็ดหกหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะคะ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ถ้าฟรีดาวได้รถเจ็ดที่นั่งไปขับผ่อนเท่าๆกับ สี่ ประตูป้ายแดงเลยนะคะ นี่คือความคุ้มค่าได้เจ็ดที่นั่ง พี พี วี ไปใช้ยังไงก็คุ้มค่ะ ลูกค้าแคปทะเบียนเลยนะคะ แคปทะเบียนเลยนะคะ คันต่อมานะคะ ลูกค้ามีเยอะมากนะคะ อีกสามคันนะคะ ตอนนี้น้องก็จะรีวิวจนแบบคอแห้งหมดแล้วนะ นะคันนี้นะคะเป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่า โฟร์ Wheel นะป้ายแดงล้านแปดนะ ป้ายแดงล้านแปดบอกตรงๆเลยนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ ไม่ใช้ไป ห้าหมื่น ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สีขาวมุกได้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะอ่าน้องก็จ๋ามีอยู่หนึ่งคันนะ ตัวลิ้นแดงนี้นะคะ แปดสามหกหก รอเจ้าของอยู่เหมือนกัน หลุดจองมาแล้วสองรอบเหมือนกันนะคะ คันนี้นี่ไฟหน้าสวยๆนะคะ รถไม่มีตำหนิสภาพเดิมทั้งคันนะคะ ไม่ห้าหมื่นราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะคะ ได้ตัว โฟร์ Wheel สีขาวมุกนะคะ ทั้งขับง่ายทั้งสูงนะคะ พวงมาลัยเบาๆนะคะ พวงมาลัยเบามาก ช่วงล่างหนึบ ช่วงล่างดีนะคะ ระบบความปลอดภัย safety นะคะ สุดยอดอันดับหนึ่งนะคะ คู่แข่งพี่คุกกี้นะอ่ะถ้าใครอยากได้ก็ถามเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วคันต่อมานะคะกับพี่คุกกี้นะคะ พี่คุกกี้อ่า สองจุดสี่ ขับสอง คันนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวมุกนะคะ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า ทะเบียน เก้าเจ็ดห้าหก นะคะ สีขาวน้องจ๊ะจ๋ารู้สึกว่าจะเหลือแค่คันเดียวนะคะ รีบคว้าไว้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจและตามหาอยู่นะคะ นัดดูรถตัวจริงได้เลยสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เบอร์น้องจ๊ะจ๋าสายตรงดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ ปรึกษาเคสก่อนได้ น้องจ๊ะจ๋าจะสแกนเคสก่อนที่จะให้จองนะคะ เคสไปได้ให้จองมาเคส ห้าสิบ ห้าสิบ นัดมาดูรถก่อนนะคะ บอกเลยได้ความคุ้มค่าแน่นอนถ้าติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามานะคะ จากประสบการณ์ขายรถมา ห้า ปีนะคะ ประสบการณ์จัดไฟแนนซ์มามากกว่าพันกว่าเคสนะคะอ่ะในส่วนของสีดำ Ultimate คันนี้นะคะ จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะอ่าไม่ใช่ตัว Ultimate จะเป็นสีดำตัว หนึ่งจุดเก้า Elegant นะคะ ราคาไม่ถึงล้านนะ ราคาไม่ถึงล้าน ราคาอยู่ที่ เก้าแสน นะคะ เก้าแสน เท่าไหร่เอ่ย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ตัว Elegant นะคะ ตัวรองท็อปนะคะ ต่างกับรองท็อปไม่มีเพียงแค่ Adaptive Cruise Control แค่นั้นเองนะคะ มีแค่นั้นเองนะคะ ใครอยากได้ความคุ้มค่า ใครอยากประหยัดกว่า Ultimate ก็ลองดูรุ่นนี้ดูนะคะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กับไมล์หลักหมื่นเหมือนกันนะคะ และคันสุดท้ายของเราในวันนี้จะไปไวๆหน่อยนิดนึงเนาะ คันสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือพี่ สองจุดสี่ ตัว V ขับสอง ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทว่าเอ๊ะทำไมคันนี้มันถูกกว่าคันต้นคลิปหมื่นหนึ่ง เพราะว่าคันนี้ไมล์มันสูงกว่านิดนึง ไมล์คันนี้มันแสนห้าหมื่นกิโลเมตร ราคาก็เลยถูกลงแต่สภาพ body แล้วไม่ต่างกันนะคะ จ้าจ๋าบอกแล้วว่าเสน่ห์รถแต่ละคันไม่เหมือนกัน อ่า ดูภายในกันบ้างนะ อ่ะน้องจ๊ะจ๋าจะได้ลงคลิปแล้วนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สอบถามเข้ามานะคะ น้องจ๊ะจ๋ามีตัวเลือกให้เยอะ แล้วคุณภาพรถเกรด A ทุกคันนะคะ รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาเลือกด้วยตัวจริงนะคะ นัดดูรถเข้าเลยบริษัท นัดดูรถเข้ามาได้เลย บริษัทเปิดทำการทุกวันรับประกันว่ารถทุกคันสวยคัดเกรดทุกคันมีตัวเลือกให้เยอะ ตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ ให้ลูกค้าดูนะคะ เพราะว่าเรามีสามโกดังรถก็จะจอดกระจายกันออกไป แต่ว่าวันนี้ก็เอาเท่าที่มีมาอัปเดตให้ดูก่อนนะคะ รับประกันว่าได้ความคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจมีแผนจะซื้อรถเจ็ดที่นั่งนะคะ จะเป็น มิว เอ็กซ์ Fortuner นะคะ จะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ ลองสอบถามกันเข้ามาดูได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกๆอาชีพ ทุกๆท่าน ทุกๆจังหวัดนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพ ขอคนที่มีรายได้สองเท่าของค่างวด แล้วก็อาชีพชัดเจนนะคะ หรืออยากจะเพิ่มดาวหรือรายละเอียดติดปัญหาตรงไหน ไปที่อื่นแล้วโดนปฏิเสธสินเชื่อ ไปที่อื่นแล้วปฏิเสธการที่จะให้จองนะคะ ลองปรึกษาน้องจ้าจ๋าให้ เดี๋ยวน้องจ๋ามีคำแนะนำให้เยอะเลย นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าในการรีวิวคลิปนะคะ ในการอัปเดตสต็อก ในการที่จะทำคลิปนะคะทำสื่อออกไปให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รถสวยๆกันนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ กับน้องจ้าจ๋า J CAR D สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ